ก็สวัสดีเด้อค่ะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้เด้อค่ะ นกก็สิพามาเบิ่งสมุนไพรแบบบ้านๆนะคะ สมุนไพรแบบบ้านๆ ที่ไหนก็มีค่ะ ที่ไหนก็มีนะคะ แต่ว่าถ้าว่าช่วงเนี้ยมันอาจสิหลายค่ะ เพราะว่ามันสิเป็นช่วงฤดูกาลที่จะเข้าฤดูฝนแล้วนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ยก็คือว่าถ้าฝนลงฝนมาจั่งซี้นะคะ ต้นหรือเครือกระทกรกเนี่ย คือว่าของเขามันสิเลื้อยง่าย มันสิขึ้นง่าย แล้วมันก็สิเลื้อยไปเร็วนะคะ การเจริญเติบโตของเขามันก็สิไปได้เร็ว อันนี้ก็สิเป็นกระทกรกเด้อค่ะ ที่ขึ้นได้ทุกๆพื้นที่ บ่ต้องปลูกก็ได้นะคะเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาเบิ่งสรรพคุณกันเลยเด้อค่ะ อันนี้นะคะก็สิเป็นกระทกรกนะคะ ที่นกเอาออกมาจากสวนนะคะเนาะ เพราะว่าข้างในยุงมันหลายนะคะ นกก็เลยตัดแล้วก็ลากออกมา มานั่งพี้เลยค่ะ อันนี้รากของเขาเด้อค่ะ รากของเขามันสิแก้โรคโลหิตเด้อค่ะ โรคโลหิตเนี่ยค่ะ รากของเขา รากของเขานี่คือว่าเฮาต้องทาวเครือที่ว่ามันอยู่ติดกับดินเด้อค่ะ อันนั้นเขาเอิ้นว่าราก มาลัวอย่า นี่ไป ไป ไป อย่ายุ่งแม่ แล้วก็คนที่เป็นสิวเด้อค่ะ คนที่เป็นสิวก็สามารถที่จะเอาใบเนี่ยค่ะ สี่ห้าใบเด้อค่ะ ตำ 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 ตำนะคะ ให้ละเอียดจักหน่อยหนึ่ง แล้วเฮาก็เอาพอกหม่องที่เป็นสิวเด้อค่ะ ก็คือหาย นี่ค่ะ แล้วก็ทั้งต้น ทั้งต้นนี่หมายถึงว่าทั้งเครือ ทั้งต้น ทั้งเหง้า ทั้งฮากของเขาเนี่ยค่ะ ก็สิเป็นยาบำรุงหัวใจนะคะ ก็สิเป็นยาบำรุงหัวใจ แล้วก็ผลดิบนะคะ อันนี้นะคะ ผลดิบของเขาก็จะมีรสเมาเบื่อนะคะ ก็สิมีออกมึนๆ มึนๆหัวนิดนึงค่ะ ผู้ใดกินนะคะเนาะ ถ้าผลสุกก็สิเป็นลูกออกหวานเย็น หมายถึงว่ารสชาติจะออกหวานแล้วก็จะออกแบบเย็นๆนะคะ แล้วก็ทั้งเครือด้วยค่ะ ทั้งเครือ ทั้งเครือนี่ก็หมายถึงว่าอย่างนี้นะคะ ทั้งเครือ ทั้งเครือนี่ก็สิเป็นยาชูกำลังอย่างดีนะคะ ยาชูกำลังอย่างดีนะคะ ถ้าเว้าในภาพรวมๆก็คือว่า ทั้งเครือ ทั้งต้น ทั้งฮาก เขาเอิ้นว่า ถ้าเป็นภาษาอีสานนี่เขาเอิ้นว่าทั้งห้า ตั้งแต่ฮากยันเหง้ายันโคนเนี่ย เขาเอิ้นว่าทั้งห้า ทั้งห้าเนี่ยคือว่าสรรพคุณกะสิแตกต่างกันไปนะคะเนาะ สรรพคุณกะสิแตกต่างกันไป แล้วยอดอ่อนเด้อค่ะ ยอดอ่อนใบอ่อน ยอดอ่อนใบอ่อนกะสิกินกับน้ำพริก เอามาลวกเด้อค่ะ แล้วก็แจ่วกับน้ำพริกได้ อย่างดีเลยค่ะ สมัยตอนนกน้อยๆ เนาะ นกเห็นพ่อเพิ่นเก็บมา เพิ่นก็เอามาลวกแจ่วกินนะคะ โอ้ย สมัยนั้นนั่น คือมันกินของธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ พี่ กินของธรรมชาติ และอีกอย่างหนึ่งสังเกตบ่ค่ะว่าคนโบราณเป็นหยังเขาจั่งอายุยืน คือสมัยแต่กี้มันบ่ได้มีหยังนะคะ บ่ได้มีปุ๋ยเคหมอเคมีนู่นนี่นั่น เขาเจ้าหาเก็บผักตามฮั้วตามหนอง คือจั่งนกเนี่ย นกก็ไปนำพ่อหาเก็บผักตามฮั้วตามหนองมาลวกมาหยังเฮ็ดนี่เฮ็ดนู่นกิน นี่ค่ะ คนโบราณเขาเจ้าก็เลยอายุยืนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่มีโรคบ่มีภัย เพราะว่าทุกโตที่เขากินจะเป็นพืชสมุนไพร หรือสิเป็นผักนำป่านำดงก็ดี มันสิเป็นสมุนไพรไปในโตนะคะ ก็คือจั่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นกระทกรกนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือกระทกรกนะคะ นี่ค่ะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะคะ นกก็ฝากพี่ฝากน้องนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นแรงใจนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นกก็ฝากช่องใหม่นำด้วยค่ะ ช่องใหม่ก็ช่องนาคาพาทัวร์นะคะ ช่องนั้นก็จะเป็นช่องสายบุญอย่างเดียวค่ะ เฮ็ดบุญอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ เกิดมานี่เฮ็ดบุญอย่างเดียวค่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็สิเป็นช่องตัวเลขเด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวเลขก็ไปตัวเลขเด้อค่ะเพื่อนๆ พี่ ผู้ใดมักไปบุญก็คือไปบุญเด้อค่ะ ช่องนาคาพาทัวร์เด้อค่ะ แล้วก็ช่องนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านเด้อค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ก็เข้าไปกดติดตามให้กำลังใจได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เช้านี้ก็สวัสดีเด้อค่ะ